ก็มีแจกของท้ายคลิปด้วยนะคะอย่าลืมดูกันให้จบนะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ PuddingKat Channel นะคะ วันนี้แคทเพิ่งไปได้ของชิ้นหนึ่งมานะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่าเป็นสิ่งที่อยากลองทำมานานแล้วนะคะ มันก็คือทะเดตพลาสติกโมเดลครับ คนในวงการก็เรียกกันว่าพาโมนะคะ ซึ่งตัวที่แคทไปซื้อมาจะเป็นเรือ GoingMerry ในเรื่อง One Piece นะครับ แฟนคลับการ์ตูนนะ แล้วเนี่ยอยากจะบอกเกริ่นไว้ก่อนเลยว่าเนี่ยเป็นครั้งแรกที่แคทได้ลองต่อนะคะ เดี๋ยวยังไงแคทจะมาเปิดให้ดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างนะคะ ยังไงพร้อมกันแล้วก็ไปดูกันได้เลยจ้า ค่ะนี่ก็จะเป็นส่วนของแท้นะคะ เราก็จะมาให้ดูว่าดูกันยังไง มันก็จะมีสติกเกอร์ ตรงนี้ โฟกัสค่ะ แล้วก็จะเป็นดังนี้นะคะ เป็นส่วนของโลโก้ ที่ดูว่าเป็นของแท้นะคะ ของแท้ลิขสิทธิ์แล้วก็ข้างกล่องคือต่อมาแล้วก็จะหน้าตาเป็นประมาณนี้ เป็นเรือแล้วก็มีฐาน แล้วก็มีอยู่บนน้ำด้วย ปึ๊บ ข้างๆค่ะ ก็จะประมาณนี้ ชัดไหม เรามาเปิดให้ดูกันข้างในเลย เร็ว ปึ๊บ เปิดของข้างในนะคะ ก็จะเป็นชิ้นส่วนที่ทำสีมาให้เรียบร้อยแล้วด้วย มีสติกเกอร์มาให้ด้วยค่ะ สวยมาก มี3ถุง อันนี้มีรวมนี่ไง เมื่อกี้น้ำกับฐาน ปึ๊บ แล้วก็สติกเกอร์ คู่มือนะคะ เราเข้ามาถึงแล้วก็คงต้องดูคู่มืออยู่แล้ว ซึ่งแน่นอนเป็นภาษา ญี่ปุ่น ปึ๊บ โฟกัส ภาษาญี่ปุ่นนะ ดูก่อนข้างในมีอะไรบ้าง นี่ มันก็บอกเราว่ามีทั้งหมด4ส่วนนะ ที่เห็นเมื่อกี้ มี4ส่วนในนี้ปึ๊บ ครบ ครบ แล้วเราค่อยมาอ่านตอนทำไปพร้อมกันได้ ชึบ ยาวหน่อย แต่ไม่ยาวขนาดนั้น <laughs> ค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มไปต่อให้ดูกันเลยค่ะ ค่ะทุกคนค่ะก็จะ ไปแล้วนะคะกับการต่อโมเดลพลาสติกครั้งแรกของแคทกับเรือ GoingMerry ของ bandai นะคะ ก็เสร็จออกมาแล้วก็สามารถตั้งโชว์ได้2แบบเลยดีป่ะคุ้ม ค่ะก็ สภาพ <laughs> ใช้คำว่าสภาพเหรอผลงานเนี่ยผลงานของแคทก็จะเป็นตามคลิปที่ถ่ายโชว์ไปก่อนหน้านี้นะคะ ก็ชมกันได้นะคะใช้คำว่าชมกันหน่อยแล้วกันสำหรับมือใหม่แล้วก็การต่อครั้งแรกนะคะ ก็พยายามเต็มที่เลยค่ะ แล้วก็เราก็จะมาพูด บอกเล่าประสบการณ์และปัญหาหนึ่งอย่างค่ะ ในการต่อครั้งนี้แคทเกิดปัญหาขึ้น แล้วก็ทำให้ผลงานแคทเกิดตำหนินะ ก็คือสติกเกอร์จากสติกเกอร์สีขาว ที่อยู่ตรงนี้เดี๋ยวขึ้นรูปประกอบเพิ่มนะคะ ตรงนี้มันหล่นหายไป ไม่รู้ว่าในคลิป time lapse จะเห็นหรือเปล่า อาจจะไม่เห็นเพราะว่ามัน เร่งผ่านไปเร็วมากเนาะคือแคทนั่งหาอยู่ตั้งนานเนี่ย มันตกลงไปในพรมค่ะทุกคน รึบแบบเมื่อกี้เลยไม่ใช่ ตกลงไปแล้วพรมก็คือดูดไปแล้ว หายไปเลย กลืนไปเลยแบบนั่นแหละ หาไม่เจอค่ะ มันก็เลย เป็นพื้นที่แหว่งสีน้ำตาล ส่วนเดียวค่ะ แต่ว่ามันอยู่ตรงซอกก็โอเคเนาะ นอกนั้นก็น่าจะโอเคนะทุกคนผ่านแหละ พอใช้ได้เนาะมือใหม่ แล้วก็จะพูดกันถึงความรู้สึกที่ได้ลองต่อนะ ก็แคทรู้สึกว่ามันก็สนุกดีเพลินดีนะคะ แล้วก็ เป็นการฝึกสมาธิชั้นเยี่ยมเลยค่ะ จริง ใช้เวลาอยู่นานมากเลย ฝึกความอดทนฝึกสมาธินะ ก็เพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะหาซื้อนะ ก็สามารถไปซื้อกันได้เลยของแท้ลิขสิทธิ์นะคะ จากbandai ฟืบก็จะมีโลโก้แบบนี้นะคะ เห็นแบบนี้ เปิดขึ้นมาแล้วโชว์ อันนี้เลยค่ะ มันก็มีอยู่มากมายหลายแบบเลย ตั้งแต่ของแบบมือใหม่ ของแคทไหม ของแคทเรียกว่าของมือใหม่ปะ ก็แบบตัวต่อไม่ได้เยอะมาก ทั้งตัวอย่างแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ เยอะแยะให้เลือกเลย หรือแบบระดับ hard ระดับยาก โคตรยากหรืออะไรขนาดนั้นก็ มีหมดเลยนะคะ ก็ไปหาดูกันได้ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปหรือทางเว็บไซต์นี้นะคะ ปิ้ว หรือนะคะจะแปะไว้ใน description อีกทีหนึ่งด้วยนะคะ นอกจาก ของพวกนี้นะ ก็ยังมี figure ต่างๆมากเลยนะคะ ของbandai แล้วก็รวมถึงของรักของทุกคนหรือแค่ฉันไม่รู้อ่ะ ก็คือกาชาปองครับ ของbandaiเหมือนกัน ของสวยๆมากมาย ซึ่งแคทก็ กดมาด้วย ค่ะทุกคนนี่ก็จะเป็นของกาชาที่วันนี้แคทไปกดมาพร้อมกับซื้อตัวนี้มานะ มาลองต่อปึ๊บ อันนี้ ค่ะ ที่เราจะบอกเลยว่าเราควรสนับสนุนสินค้าของแท้ลิขสิทธิ์มากเลย เพราะว่ามัน ของดีมีคุณภาพมากๆ แบบสติกเกอร์สีสันสวย และ ตัวพลาสติกก็สีสวย ไม่ได้ดูหมอง ไม่ได้ดูกาก คุณภาพดี แล้วก็ข้อต่อมันก็เชื่อมกันได้ดี ไม่มีมาแบบ แหว่ง ไม่พอดีเกยกันอะไรแบบนี้ค่ะ คือเอาเป็นว่ามันสวยดีควรจะซื้อ นะ โลโก้นี้อย่าลืมอีกรอบนะ <laughs> มาถึงช่วงที่ทุกคนรอคอยกันแล้วนะคะ ช่วงแจกของรางวัลกับแคทครับ เย่ ค่ะ กติกาง่ายๆนะคะ อันดับแรก 1 กดถูกใจเพจ BigOne Intertrade นะคะ อันนี้ หรือว่าในลิงก์ใน description แคทจะใส่ไว้อีกทีนะคะ เข้าไปกดถูกใจเลย อันดับที่ 2 กดไลค์แล้วก็แชร์ คลิปนี้เป็นสาธารณะนะคะ ต้องบอกว่าโพสต์นี้สิใน Facebook มันสาธารณะ เดี๋ยวค่ะจะเข้าไปเช็คนะ แล้วก็กดติดตามเพจให้แคทด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ปิ๊งปิ๊ง ค่ะ อันสุดท้ายก็คือ ถ่ายรูปคู่กับสินค้าใดๆก็ตามของ bandai นะคะ ที่มีโลโก้ bandai นะ โดยที่เราถ่ายปุ๊บ ให้ติด ของที่เราซื้อมากับโลโก้ bandai นะคะ ของเราแล้วก็เขียนชื่อ Facebook ของตัวเองที่ร่วมสนุกไปด้วยนะ เขียนด้วยมือกระดาษละกัน เขียนด้วยกระดาษ เขียนด้วยปากกาลงบนกระดาษวางไปใช่เขียนด้วยปากกากระดาษประมาณเนี้ยตัวอย่างปึ๊บ นี่ของแคทเองห้ามเอาไปใช้นะมีชื่อ Facebook ของแคทอยู่ <laughs> ติดตามด้วยนะคะ <laughs> ประมาณนี้ค่ะ พร้อมกับตอบคำถามนะคะ คำถามก็คือปัญหาที่แคทพบ ในการ ต่อโมเดลพลาสติกครั้งนี้คืออะไรค่ะหนึ่งข้อเขียนไปได้เลยครับก็ใครดูคลิปแล้วก็รู้อยู่แล้วเนาะแคทบอกไปไม่ยาว ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ของก็ จะไปแจกอยู่ในเฟซนะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปดูกันนะ ครับสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันมาถึงตรงนี้มากๆเลยค่ะ ซึ่งใช้เวลาในการถ่ายทำนานมาก ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ต่างๆ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะคะ ใครอยากให้ทำคลิปอะไรแบบไหนต่อก็สามารถคอมเมนต์บอกกันไปได้เลย แล้วเราก็สามารถ เพื่อนๆได้ต่ออะไรแนวไหน เคยต่ออันไหนบ้าง สามารถคอมเมนต์เม้าท์มอยคุยกันได้เลยนะคะเดี๋ยวแคทจะมาเข้ามาตอบนะยังไงก็อย่าลืมฝาก PuddingKat ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ เอ้ย ไม่ใช่เหรอ ค่ะไปแล้ว บ๊ายบาย
無限大の地図広げ、果てしないあの場所へ。